สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark วันนี้พวกเราจะเดินทางไปที่เมืองไทยกันค่ะ ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่รถไฟเมโทรกำลังจะไปที่สนามบินของเดนมาร์กค่ะ
Kastrup. Toget kører ikke videre. Forlad venligst toget og husk at medbringe alle ejendele.
This train terminates here. Please leave the train and remember to bring all your personal belongings with you.
ตอนนี้พวกเรามาถึงที่สนามบินของเดนมาร์กแล้วค่ะ
ตอนนี้ลูกสาวคนโตกำลังเช็คอินอยู่ค่ะ เมื่อเราเช็คอินเสร็จแล้วเราก็เอากระเป๋ามาชั่งเลยค่ะ แล้วก็กระเป๋าก็จะวิ่งไปตามสายพาน เพื่อที่จะมีคนมารับไปขึ้นเครื่องบินอีกทีนึงค่ะ ที่นี่ก็สะดวกสบายมากเลยค่ะ ไม่ต้องไปยืนรอต่อคิวเป็นชั่วโมงค่ะ เมื่อเราได้ผ่านด่านที่ตรวจร่างกายตามเนื้อตามตัวเรา แล้วก็ตรวจกระเป๋าสัมภาระที่เราได้นำมาติดตัวมาด้วย เราก็ผ่านเข้ามาทางด้านในของสนามบินกันแล้วค่ะ ตอนนี้แดนก็กำลังเลือกไวน์ที่จะไปฝากญาติๆที่เมืองไทยค่ะ ของต่างๆที่มีอยู่ทางด้านในสนามบินเนี่ยก็มีเยอะแยะมากมายค่ะ เลือกตามใจชอบว่าจะเอาอะไรไปฝากญาติก็ซื้อไปเลยค่ะ ช็อกโกแลตก็มีให้เลือกมากมายหลายอย่างค่ะ ลูกสาวสองคนซื้อหมอนรองคอคนละใบ ราคาตกใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ร้านอาหารในสนามบินก็มีเยอะแยะมากมายค่ะ มีทั้งนั่งกินที่ร้าน แล้วก็มีทั้งแซนด์วิช มีทั้งซูชิ มีอะไรหลายๆอย่างที่เราสามารถซื้อติดไม้ติดมือไปกินได้ค่ะ เมื่อเราผ่านด่านตรวจคนเข้าเมืองมาแล้ว เราก็ได้ซื้อแซนด์วิชติดไม้ติดมือเข้ามาด้วยค่ะ เราก็มานั่งรอกันก่อน แล้วก็นั่งกินกันที่นี่ค่ะ เพราะว่าในบริเวณที่เขาให้เราไปนั่งรอขึ้นเครื่อง เขายังไม่เปิดค่ะ เราก็ต้องนั่งกินอาหารกันอยู่ที่นี่อยู่สักพักหนึ่งค่ะ ตอนนี้เขาก็เปิดให้ผู้โดยสารที่จะมาขึ้นเครื่องก็มานั่งรอที่ในห้องนี้ได้แล้วค่ะ ตอนนี้พวกเราก็เข้ามานั่งในเครื่องบินกันแล้วค่ะ ปรุงเตรียมหมอนไว้นอนด้วยค่ะ ทางด้านบนที่เรานั่งอยู่นี้ก็จะเป็นที่เก็บของ เป็นที่เก็บกระเป๋าหรือของที่เราซื้อภายในสนามบินก็เอาไว้ในนี้ค่ะ ตรงบริเวณที่เรานั่งอยู่นี้ก็จะมีผ้าห่มบางๆ แล้วก็หมอนให้เราหนึ่งใบค่ะ ตอนแรกแดนนั่งอยู่คนเดียวค่ะ ปรุงเลยบอกให้เขาเปลี่ยนที่นั่งให้ แดนก็ได้มานั่งด้วยกันค่ะ ก่อนที่เครื่องบินจะบินสู่ท้องฟ้า เขาก็จะมีวิธีการสอนเพื่อให้คนที่นั่งอยู่ในเครื่องบินปฏิบัติตัวอย่างไรเมื่อมีเหตุการณ์ฉุกเฉินเกิดขึ้นค่ะ ตอนนี้หูปรุงอื้อมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ พื้นล่างที่มองเห็นอยู่นี้เป็นประเทศเดนมาร์กค่ะ เหนือฟ้ายังมีฟ้า เหนือก้อนเมฆมีเครื่องบินค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เวลาในประเทศเดนมาร์กเป็นเวลาประมาณบ่ายสามโมงสามสิบห้านาที ก็จะมีอาหารมื้อค่ำบนเครื่องบินมาเสิร์ฟแล้วค่ะ เขาจะมีน้ำให้มีขนมปัง แล้วก็มีสลัดถั่วลูกไก่ มีขนมเค้กหนึ่งชิ้นค่ะ แล้วก็มีชีส มีเนย มีแยมให้ค่ะ มีช้อนส้อม มีเกลือพริกไทย กระดาษเช็ดมือเช็ดปากด้วยค่ะ มื้อค่ำนี้ปรุงขอผัดกะเพราไก่ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์กับข้าวสวยค่ะ เมื่อกินอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปแปรงฟันก่อนนอนกันค่ะ นี่เป็นห้องน้ำในเครื่องบินค่ะ มีอ่างล้างมือล้างหน้า มีน้ำร้อนน้ำเย็นให้ด้วย สบู่ล้างมือ ขวดนี้น่าจะเป็นน้ำหอมเอาไว้ดับกลิ่นภายในห้องน้ำค่ะ แล้วก็จะมีกระดาษ นี่ก็กระดาษ มีแก้วกระดาษให้ด้วย ที่ทิ้งขยะ นี่ก็เป็นกระดาษห้องน้ำ นี่จะเป็นโถส้วมเอาไว้ถ่ายหนักถ่ายเบา ที่กดชักโครก สองตู้นี้ก็จะเป็นกระดาษ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บกระดาษเอาไว้ใช้ในห้องน้ำ ป้ายห้ามสูบบุหรี่ในห้องน้ำ ประตูของห้องน้ำก็จะมีตัวล็อกปิดเปิดค่ะ นี่เป็นภาพทางพื้นดิน มีผู้คนอาศัยอยู่ที่นี่ค่ะ เราเดินทางมาจากเมืองโคเปนเฮเกนเมืองหลวงของประเทศเดนมาร์ก ตอนนี้เรามาถึงครึ่งทางแล้ว จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่นี่ค่ะ ปรุงได้นอนหลับไปหลายชั่วโมง ตอนนี้เวลาในประเทศเดนมาร์กก็เป็นเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาทีค่ะ ตอนนี้อาหารเช้าบนเครื่องบินก็เอามาเสิร์ฟแล้วค่ะ เพราะว่าเหลือเวลาอีกประมาณชั่วโมงกว่าๆ เครื่องบินก็จะลงที่สนามบินสุวรรณภูมิแล้วค่ะ
ปวดหลังเลยอะ นั่งนานปวดหลังมาก
ตอนนี้พวกเราก็มาถึงสนามบินสุวรรณภูมิกันอย่างเรียบร้อยและปลอดภัยแล้วค่ะ เดี๋ยวพวกเราจะไปที่ทางตรวจคนเข้าเมืองกันก่อนค่ะ
ตอนนี้พวกเรากำลังยืนรอรับกระเป๋ากันอยู่ค่ะ เราได้กระเป๋าครบกันหมดแล้วก็เดินตรงไปที่ประตูทางออกกันค่ะ พ่อของลูกสาวคนโตแล้วก็ภรรยาของเขาก็มารับลูกสาวคนโตและครอบครัวของเราไปขึ้นรถกันค่ะ พ่อของลูกสาวคนโตกับเต็นท์ก็ยืนคุยกันในขณะที่พวกเรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำก่อนที่จะไปขึ้นรถกันค่ะ ตอนนี้พ่อของลูกสาวคนโตกับแตนแล้วก็ลูกๆช่วยกันขนกระเป๋าขึ้นรถค่ะ พวกเราเดินทางมาหลายคนก็มีกระเป๋าหลายใบเลยค่ะ ลูกสาวคนโตก็กำลังให้พาคินนั่งเบาะที่นั่งสำหรับของเด็กค่ะ เรากำลังเดินทางกันต่อไปที่หัวหินกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ถ่ายเซลฟี่กันในรถนิดหน่อยค่ะ นานๆจะได้เห็นตึกสูงๆสักทีรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ ปรุงไม่รู้ทางเลยในกรุงเทพเนี่ย เพราะปรุงเป็นเด็กชนบทค่ะ ปรุงเกิดอยู่หน้าเขาเลยค่ะเพื่อนๆ อยู่ตามทุ่งนาทุ่งไร่ค่ะ พวกเรามาถึงที่พักกันแล้วค่ะ พอช่วงบ่ายๆค่ำๆพ่อของลูกสาวคนโตก็ออกไปซื้ออาหารไทยหลากหลายชนิดเป็นของใหม่ๆสดๆทั้งนั้นเลยค่ะ เป็นอาหารไทยมื้อแรกสำหรับสองครอบครัวของเราที่จะกินกันในค่ำคืนนี้ค่ะ ซื้อกุ้งเผามาหลายกิโลเลยค่ะ แล้วก็มีข้าวผัดข้าวสวย อาหารเยอะมากค่ะ ผลไม้ของเราในค่ำคืนนี้ก็จะมีมังคุด มีเงาะ แล้วก็มีทุเรียนอีก สามสี่ แพ็คอยู่ในตู้เย็นค่ะ
ผมชอบกินลาบ
ทุกคนนั่งกินอาหารไทยกันอย่างอร็ดอร่อย กินกันหลายๆคน อบอุ่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
มาทานกุ้งด้วยกันค่ะ
เสร็จแล้วต้องชิมลาบเหนือ
อ่าโชคดีนะคะ โชคดีมากเลยดีใจมากเลยที่ได้มาเจอกันวันนี้ โชคดีค่ะ โชคดีนะโชคดีค่ะ อืม หอยค่ะ
จำชื่อร้านได้ไหมสั่งร้าน ว่าใช่ค่ะแบงค์เขาบอกเขาหิว สวัสดีค่ะ
วันนี้ปรุงและครอบครัวได้นั่งเครื่องบินจากประเทศเดนมาร์กถึงกรุงเทพก็ใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงกว่าๆเหนื่อยมากๆเลยค่ะ แต่ได้มานั่งกินข้าวมื้อค่ำกับทั้งสองครอบครัวเรารู้สึกอบอุ่นและมีความสุขมากๆ ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ปรุงและครอบครัวบ้างนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย